ตรงนี้ก็นำเข้าเหมือนกันใช่ไหม
ครับครับ
อันนี้เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีนะ
อะไรนะ มาตอนนี้ตอนนั้นประตู
กั้นด้วย
ตรงนี้ ตอนนี้ ไม่แน่ใจ
อันนี้เอาแก๊สออกแล้วครับ
คืออย่างนี้ ชอบล้างขี้วัวลงบ่อแก๊สลูกโน้นนะ ลงบ่อแก๊สลูกโน้นแล้วก็ น้ำที่ล้นมันมาเนี่ยมันก็ไปที่แปลงหญ้าแล้วก็ เราเลนเนี่ยเราก็สูบออกมาไว้นี้ แล้วเอาน้ำพาเลนไปแปลงหญ้าเลนที่มันไม่ไปอ่ะที่วัวที่มันย่อยแล้วอ่ะ ไม่ไปก็ตักมาไว้นี้แล้วให้น้ำมันออกให้เลือดน้อยๆแล้วก็เอาไปเลี้ยงไส้เดือน
อ๋อพวกนี้คือเป็นไส้เดือนนะครับ
ใช่เอาไปเลี้ยงไส้เดือน
พวกนี้มันก็ไม่มีแก๊สแล้วนะครับ
ครับครับครับ
ขี้วัว หรือเปล่าเราเดาถูกไหม ขี้วัว อ่าถูก
อันนี้ข้าวโพดเลยครับ
ถอยมาอันนี้ยาในเปียนี่ก็เลี้ยงแกะ เป็นแกะ ทำข้าวโพดไม่เป็นข้าวโพดครับ
อ๋อนี่อันนี้ดึงกั้นมันเดินกลับใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนั้นมันพูดว่า ดับเร็วเราไม่อยากให้มันดับเร็วก็เลยฟาดนะครับ ตาวนๆนิดตาหมุนอันนี้ขึ้นนิดหน่อยครับ ครับหมุนเข้าไป
อันนี้ก็เป็นประตูรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ
อันนี้ประตูรถไฟฟ้าครับตอนนี้ไม่มีไฟพอเสียบนี่ถึงจะมีไฟนี่ไฟมันอยู่มานี่
อ๋อ
ต้องดึงถนนไปดึงมันให้มันมุ่น ดึงให้เท้ากันตาดึงให้เท้ากันอีเดนดึง
อันนี้กันไฟนะพี่
อ๋อไม่ครับไอตัวนี้เป็นคัทเอาท์เพราะว่าเราแบ่งโซนไฟฮะแบ่งโซนไฟ
อ๋อ อ๋อครับบางแปลงเปิดบางแปลงปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับแบ่งโซนไฟ
ไอ้เครื่องนี้ที่ว่าพี่ใช้รีโมทปิดได้ครับ
ใช่ครับไอ้ตัวนี้ครับใช้รีโมทปิดได้ฮะ
อันนี้เสาแบบไหนครับ
เสารุ่นเก่า
อ๋อ
อันนี้เสารุ่นเก่าอันนี้ต้นไม้ได้ใช้กับพวกแพะครับเพราะว่ามันได้หลายเส้น
มันหลายเส้นนะครับ
ใช่ครับถ้างัวมันเส้นเดียวก็พอฮะอันนี้ต้องใช้กับพวกแพะแกะอะไรเงี้ยนะ นี่อันนี้ตัวนี้ก็รุ่นเก่าแล้ว
เออนี่ผมมีต้นหนึ่งพี่
อ่า
เขาแถมไปให้
อ่า
มีต้นเดียว
อันนี้รุ่นเก่ามันมีปัญหาว่ามันคอยจะคล้องกันตรงเนี้ย
ครับแต่
อ่า
ผมชอบตรงนี้นะพี่
อ่าฮะ
มันมีสองขาใช่ไหมไอ้รุ่นนู้นเป็นพลาสติกอะบางทีอะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
มันชอบหมุนอย่างเงี้ยมันล็อกไม่แน่นนะครับพอดินหลวมพี่นึกออกไหมครับฝนตกมากๆมันบางทีมันบิด
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับครับอืม อืม
มันไม่แน่นนะครับอันนี้คือมันอันนี้ช่วยล็อกนะครับมันแน่น
ครับฮะอ่า
อันนี้ก็คือรุ่นที่ว่าใช้รีโมทได้นะ
ไอ ใช่อันนี้ i series i series นี่สามารถใช้รีโมทได้มีสัญญาณเตือน เมื่อไฟตกไฟรั่วอะไรเงี้ยมีสัญญาณเตือนเสียงดังให้เราได้ยินคนที่อยู่ในฟาร์มจะได้ยิน แล้วก็มันสามารถส่งข้อความเข้ามือถือได้ถ้ารุ่นเนี้ยฮะ
ครับ
อืม
อ๋อนี่เครื่องรุ่นเก่าครับ
นี่
อ๋อตัวเล็กใช่ไหม
ตัวเล็กตัวเล็กครับ
อ๋อครับ ไอไอตัวนี้มันเหมือนกับใช้ไว้ชิดกับต่อไม้ไหมพี่
ใช่อันนี้ใช้อันนี้ ถนนเสาไม้
ครับ
มันมีอะไรแบบครับ มันมีเสาไม้ อันนี้ ก็เสาไม้เสาไม้มันจะมี เสาเหล็กก็มี อันนี้ไม่มีเสาเหล็กนะ มันจะมีแบบเสาเหล็ก เสาเหล็กก็มีสองแบบแบบ Y post กับ T post ถ้า T post มันอมไว้
อันนี้กันวัวเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับการวัวเวลาที่เราเปิดซุ้มไว้อะตาเปิดจะเข้ามาได้ครับ ต้องปิดไฟ
พี่อันนั้นมันเดินไปนอกแปลงนะครับ
ไม่อาหารมาเดินนอกแปลงครับคือปล่อยให้มันเดินปล่อยให้มันเดินทั่วมันได้กินหญ้าตามทาง
ครับ
ก็
ไหนฮะ
เสียงแหละ
แล้ว ทันไหมไม่ทันไม่ทันนะ อันนี้ครับ ถ้ายังมีไฟแล้ว
นี่ถนนปูนหมดแล้วอะพี่
อืม
ใช
ต่อนนู้นยังเป็นถนนดินอยู่นะ ตอนนี้ยังวัวยังมีปัญหาเรื่องกีบเลยไหมพี่แต่ว่าเที่ยวกีบเสียแล้วน้อยลงนะ
ก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงครับ
พี่ครับ
ครับ
ถนนปูนนี้ กิโลละกี่บาท
ผมไม่แน่ใจฮะจำไม่ได้ แต่ว่าอันเนี้ย
เราใส่เหล็กไหม
ใส่อันนี้ใส่เพราะว่าเราเพื่อเอารถบรรทุกเข้าด้วยฮะเพื่อรถบรรทุกเข้า อันเนี้ยเที่ยงกันมาไล่ปีนะกว่าจะสรุป ตอนแรกเลยพวกมีปัญหาคือห้องพ่อมันที่มันลุ่มที่เนี่ยที่ลุ่ม
มันลม
แปลงหญ้าพวกมันแฉะตลอดเวลาพอชอบตลอดเวลากีบงัวมันก็จะนิ่มไง
ครับ
กีบงัวมันจะนิ่มแล้วก็มีปัญหาเรื่องงัวเจ็บกีบ
อ๋อถลอกง่ายนะ
พองัวเจ็บกีบแล้ว พอมันนิ่มปุ๊บมันโดนอะไรทิ่มได้ง่ายไง พอก็มีปัญหาเรื่องเจ็บกีบก็สัตวแพทย์เขาก็บอกว่าของผมเนาะมีปัญหาเรื่องงัวเดินเป็นกรวดอะไรต่ออะไร สัตวแพทย์เขาแนะนำให้ทำทางเดินให้งัว ผมก็บอกว่า มันค่าใช้จ่ายแล้วมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับคนมาดูงานแล้วก็ถ้าก็ทำแล้วถ้ากีบงัวไม่ให้จริงอ่ะ
เออมันแพงนะพี่นะ
ก็ ใช่อาจารย์ปนาแกก็หยุดไป แล้วเด็กๆแกก็มีความคิดที่จะทำ แล้วผมก็ค้านก็หยุดไปค้านกันไปค้านกันมาสุดท้ายเขียนแบบออกมาแล้วก็ส่งมาให้ผมเลย เหตุผลเขาสุดท้ายเพื่อตอนเย็นๆผมมาเดินออกกำลังกาย จบเลย <laughs> เหตุผลอันนี้มันประเมินเป็นเงินไม่ได้แล้ว
แล้วดีใช่ไหมพี่สรุป
ก็ ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเมื่อก่อนนะผมไม่เคยแต่งกีบเลย ตอนนี้ใหม่ๆตั้งโปรแกรมแต่งปีสองคน การแต่งกีบมันก็ช่วยด้วยครับฮะแล้วก็ตอนหลังๆนี่พอมันเริ่มเข้าที่ก็แต่งปีละหน ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะถนนคอนกรีตหรือว่าเป็นเพราะการแต่งกีบ แล้วแต่ละปีฝนมันไม่เท่ากันน่ะบางปีฝนมันเยอะมากแปลงหญ้าผมบางแปลงมันงัวมันก็มันเดินในที่เปียกอ่ะ
อืม ครับในน้ำเมื่อก่อนมาฝนน้ำฝนนี่คือน้ำแฉะเลยนะพี่นะ
ใช่ใช่ครับนั่นแหละ
อันนี้คือรั้วตาขายรอบเลยครับพี่
ใช่รอบหมดเลยครับ
อ๋อคือไม่ต้องกลัวมันหลุดไปที่ชาวบ้านเลยนะพี่นะ
รอบแนว ใช่ใช่แนวส้นเนี่ยทั้งหมดที่มาที่นี่ครับฮะ
ครับ
แนวส้นเขาเป็นรั้วตะข่ายหมด
อันนี้ตอนนี้กินอยู่แปลงไหนครับพี่แปลงนั้นนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าไปห้า
อ๋อนี่คือกันมันกลับใช่ไหมพี่
ใช่ตอนนี้ไม่อยากให้มันกลับเร็วครับ
มันอยากกินอาหารแล้วนะพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ต
บางที
อนเย็นนี่กินอาหารกี่กิโลครับพี่
ตอนเย็นนี้ ตอนเย็นนี้กินเฉพาะ กินเฉพาะแม่วัวครับแม่วัวที่ออกลูกใหม่ที่ยังไม่ท้อง ไม่ได้กินทุกตัวครับ
อ๋อครับอ๋อพี่แยกไว้ใช่ไหมครับ
ใช่พอเย็นเราจะแยก แม่งัวที่ไม่ท้องที่จะแม่งัวที่ ออกลูกใหม่แล้วยังไม่ท้องที่จะได้กิน ถ้าอุ้มท้องแล้วก็หยุดกินครับ
อันนี้เมื่อก่อนมันนาไหมพี่
ที่แค่ที่มันก็ที่ตรงเนี้ย
เพราะว่าวันก่อนก็เริ่มเข้าแปลงที่สองพอเข้าวันที่สองมันก็เซ็งๆนะพี่
มันหมดแล้ว
อย่าไปแปลงใหม่
ดุไหมคะ
ไม่ดุครับเข้าไปใกล้ได้เลยฮะ
อันนี้เสานี่ ต้นหนึ่งกี่บาทแล้วพี่
ที่จริงคือ เราไปซื้อแป๊บตัดเอาเองเลยครับฮะ
ก็ได้นะพี่นะ
ซื้อแป๊บตัดเอาเองถ้าไอเนี้ยโอเคถ้าอาจจะซื้อสำเร็จ คืออย่างนี้ ถ้าเรามีไฟฟ้าอยู่ใกล้แล้วเราทำเองแล้วก็ค้นไปไม่ไกลนะเชื่อมติด มันประหยัดกว่า
เออใช่พี่แบบว่านะ
เชื่อมติดจะมันประหยัดกว่า
อันนี้แกพอดีแกขายนะแกทำให้ดูใช่ไหมพี่
อันนี้สำหรับเวลาไปทำงานใน field ที่มันไม่มีไฟฟ้ามันลำบากแล้วก็การที่จะค้นไปไกลๆอ่ะมันยิ่งจะเป็นเศร้าตัวเฮดนะมันใหญ่อ่ะ
ครับ
มันค้นลำบากก็เลยต้องการความสะดวกสบายฮะ ก็จริงๆแล้วตอนนี้มีรุ่นใหม่กว่านี้อีกนะระบบอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ที่สะดวกกว่านี้อีก
อ๋อที่มันเป็นค้ำเอียงอย่างนี้เลยพี่อ๋อนะผมใช่แบบเนี้ยอยู่พี่
ทำเองฮะแล้วมันเป็นตีนสกีอ่ะ
เออใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นมัน จะสะดวกกว่านี้อีกเพราะอันนี้มันต้องเทปูนอันนี้ไง
ครับ อันนี้คือบุบแบบเก่าเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็พัฒนามาเรื่อยครับ
ครับ
ที่จริงทำประหยัดที่สุดก็คือเชื่อมเป็นตัวเศร้าไปเลยอ่ะประหยัดแน่
อันนี้คืออันนี้เหรอเสาพักมันใช่ไหมพี่พักวัวเลยนะ
ครับครับ ครับ
ใช่ตัวเยอะพี่
ไม่ รับราคาแล้ว
พี่ใช้ท่ออะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ใช้ ท่อชุดใหม่ เป็นแบนเนอร์กับ ชื่อแบนเนอร์อีกตัวชื่ออะไรแล้วชื่ออะไรน้าจำได้ไหมตัว เอาน้ำเชื้อที่ใช้ต้องตัวเนี่ยเขาใช้อยู่ต้องตัวเพราะ ว่างัวรุ่นงัวซ่าเนี่ยมันเป็นลูกไอ้คดเป็นส่วนใหญ่ไง
อ๋อผมก็รู้คนเยอะพี่
ดังนั้นแหละผมก็เลยใช้ตัวใหม่
เกิดใหม่หลายตัวแล้วนะพี่นะ
<laughs>
ยังอ่อนๆเลย
<laughs>
ครับ
รุ่นเดียวกันเลย
ผมจะเก็บพอคนมา ขายหมดเลยพี่
<laughs> ก็ ค่ายครับค่าย
ขายก่อนพี่ <laughs>
ไม่ค่ายคัดหัวกะทิไว้ปีละตัวต้องตัว
ครับผมเก็บไว้อย่างนั้นนะพี่ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยบางตัว
อ่า นั่นแหละแล้วก็ค่าย
ไม่งั้นขายเราฝูงเราไม่ไปไหนง่ายนะ
ครับ ครับ
อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงหญ้านะคะ ที่ ให้วัวลงไปกินหญ้า
ก็ อะไร ง่ายการกินก็เลย อันนี้มันใช้ร้อยรูนี่ร้อยรูที่ร้านมีขาย เนี่ยทำไมมันจะตาเนี่ยไม่งามดีนะเนี่ย
อันนี้แห้งนะพี่
ครับเนี่ยเพื่อนอันนี้เราจะไม่ให้น้ำนะ
อ๋อจะให้มันลุยนะ
แต่เราเตรียมจะให้วัวลงก็จะไม่ให้น้ำ
ลงวันแรกมันก็ชอบนะพี่นะ
ครับ
หญ้าไหม
เนี่ยสตาเนี่ยพอสตามันยาวเนี่ยมันก็มาขี้แทนโคลาเลย
อันนี้ต้องตัดหญ้าที่ใต้ลวดอยู่บ่อยๆไหมพี่
ไม่ตัดครับ
เอาวัวมันจัดการเองใช่ไหมพี่
วัวมันหลวงกินนะ
อ๋อ
วัวมันหลวงกินครับ
มันไม่มีแบบว่าหญ้าไหนมันไม่กินอะไรเงี้ยไม่มีนะพี่
มันก็มีครับมีนี่ อ่า อันนี้ยะคา
อ๋อนะ
คือหญ้าคาเนี่ยถ้ามันก้อนก็กินแต่พอมันแก่มันไม่กิน
อันนี้ทำไงพี่
อันนี้ผมใช้ผ้าคลุมคืออย่างนี้ เมื่อก่อนนะพอมันจะเป็นแบบนี้แบบโน้นพัฒนาแบบโน้นเห็นปะฝั่งโน้นอ่ะมันเป็นแล้วมันดูไม่สวยอ่ะนู้นฝั่งนู้นเห็นปะเป็นสูงๆอ่ะตามเป็นคันนั้นอ่ะ
อ๋อครับ
ก็ต้องใช้คนงานตัด
ตัดแล้วขึ้นเร็วไหมพี่
คนตัดแล้วมันก็ขึ้นถ้ามันขึ้นใหม่ๆงวมันก็กินแต่ถ้าพอมันแก่ปุ๊บงัวไม่กิน พองัวไม่กินก็มันก็ขึ้นไงไม่สวยก็ต้องตัดกันอยู่เรื่อยๆตอนนี้อาจารย์ปนาแกก็มีนโยบายว่า ต้องสวยตลอดเวลา
อ๋อเพราะคนมาดูเยอะนะพี่นะ
ก็ ใช่คนงานก็เสนอให้ใช้ยาเคมี มาฉีดอาจารย์บอกแกไม่ส่งเสริมแกไม่ใช้ คือเอายาฆ่าหญ้า
อ๋อครับ
พอดีบังเอิญผมมีผ้ายางที่เหลือจากทำบ่อไบโอแก๊สไอ้ผ้า PE ดำๆเราก็เลยทดลองเอามาคลุมกันครับคลุมกัน10
อ๋อผ้าดำแล้วนะพี่
วัน20 วัน30 วัน40 วันก็ลองคลุมดูสรุปว่า คลุม40 วันแล้วหญ้าคาตายหมดเลยเนี่ย มันตายเงาตายหมดเลยครับ เลยนี่ตอนนี้ก็เลยไล่คลุมครับไล่คลุม เนี่ยไล่ฝั่งนี้ทางนู้นไม่มีเลยนะคลุมมาแล้วครับอันนู้นเริ่มตอนนี้พระยางไปอยู่ฝั่งนู้นนะอยู่แถบนู้นนะเริ่มคลุม
อ๋อครับ อ๋อคุมมาอยู่ใช่ไหมครับ
ครับคลุมทิ้งไว้40 วันเลยครับ หญ้าคามันก็จะตายหมดเลย ตรงไหนที่เราคลุมมามันจะตายหมดแหละ
อันนี้ลวดกั้นอะไรครับพี่
แบ่งแปลงแบ่งครึ่งแปลงไงฮะ
อ๋อครับ
คืนนี้ก็เตรียมไว้พรุ่งนี้
อ๋อวันแรกก็เท่านี้พออีกวันนึงก็ปลดอันนี้ออกไงพี่
ใช่ ใช่ครับก็เตรียมคือจริงๆแล้วอะ เมื่อเช้านะ
ครับ
คือเมื่อวานนะเขาแบ่งครึ่งแปลงนู้นไว้ไง
ครับ
พอเมื่อเช้าปุ๊บเขาต้องมาปลดออกเพื่อให้งัวเดินไปท้ายแปลงได้
ครับ
แทนที่เขาจะเก็บเขาก็ลากมาผูกอันนี้ไว้
อ๋ออันนี้เป็นอันนั้นใช่ไหมพี่ที่มันเป็นเชือกผูกได้
ใช่ ใช่ครับเขาก็มาผูกอันนี้ไว้เพื่อเตรียมไว้พรุ่งนี้เช้าเขาก็ไม่ต้องมาผูกแล้วเขาแค่ไปเปิดประตูแปลง
อันนี้ก็เชือกรั้วไฟฟ้าใช่ครับ
ใช่ครับ มันมีสแตนเลสอยู่ในนั้น
มันใช้ได้นานไหมพี่หรือมันจะ
ก็นานเหมือนกันก็ไล่ปีเหมือนกัน2 ปีสักปีน่าจะได้
พอเราก็เอาใช้ไม่ยาวมากนะพี่นะมันก็ไม่ได้เปลือง
ครับ มันเหมาะสำหรับเวลาย้ายที่มีม้วนเวลาเราย้าย
เออผมเห็นใน YouTube พี่ม้วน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 เก็บ
ครับฮะครับนั่นแหละฮะ
นู่นอะไรพี่
อันไหนฮะอันนู้นเป็นโกดังเก็บของอะไรต่ออะไรครับห้องช่างมั่งอะไรมั่งฮะ
อ๋อ
ไอ้โกดังล่างไม้เนี่ยผมสร้างเก็บกระถิน เพราะกระถินมันจะมีมากหน้าฝนไงพอหน้าแล้งมันไม่มี
อ๋อไม่มีขายอย่างเงี้ยนะหายากนะ
ใช่ หน้าแล้งมันหายาก เราก็
อ๋อสต็อกไว้ก่อนนะพี่
ใช่พอหน้าฝนเราก็เก็บไว้เยอะๆโอ้โหดอกยากก็แล้วมันดึงออกยากมาก